ก็บุคคลใดอดทนคืออดกลั้นความหนาวได้ย่อมไม่หวั่นไหวด้วยความหนาวแม้แต่น้อย ดุจบุรุษผู้ฉลาดย่อมไม่ละกรรมฐานบุคคลนั้นชื่อว่าเป็นผู้อดทนต่อความหนาวได้ ดุจโลมสนาคเถระเรื่องพระโลมสนาคเถระ ดังได้สดับมาพระเถระเมื่ออยู่ในเรือนอันเป็นที่กระทำความเพียร ในถ้ำชื่อปิยังคุที่เจติยบรรพตในคราวหิมะตกในระหว่างเดือนที่แปดพิจารณาโลกันติกานรก ไม่ได้ละกรรมฐานเลยยับยั้งอยู่ในเวลาแจ้ง ก็ผู้ใดทนความร้อนและความหนาวเป็นประมาณเท่านี้ได้ผู้นั้นแลเป็นดุจพระเถระ ชื่อผู้ชื่อว่าอดทนต่อความร้อนได้ <coughs> ดังได้สดับมาพระเถระ นั่งใส่ใจถึงกรรมฐานอยู่ณภายนอกที่จงกรมในเวลาภายหลังพัดในหน้าร้อนแม้เหงื่อก็ไหลออกจากรักแร้ทั้งสองของท่าน ที่นั้นพวกอันเตวาสิก ได้เรียนท่านว่าท่านขอรับนิมนต์ท่านนั่งในที่นี้เถิดโอกาสนี้เย็นดี พระเถระกล่าวว่าคุณฉันนั่งในที่นี้เพราะกลัวต่อความร้อนนั่นเอง แล้วก็นั่งพิจารณาอเวจีมหานรกเรื่อยไปเรื่องพระโสนนเถระจบ อย่างนี้